สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นเอามาฝากกันเช่นเคยนะครับ ให้ชื่อว่าโพสต์ แสนดี น้องแสนดี อาจถูกเกลียนสั่งเปลี่ยนชื่อ ถามว่าน้องดีจริงหรือ สมชื่อไหม ลูกผู้ว่าอย่ามากล้ากับกล้าวไกล ทัวร์ลงใหญ่จนวิกฤตปิดไอจี จากกล้าพูดเปลี่ยนเป็นหงอต้องขอโทษ ถูกส้มโกรธสาดความถอย จนถอยหนี เป็นคนดังถ้ากล้าเจอจะเจอดี เรื่องสปีดเสรีไม่มีจริง เด็กเกเร เอาแต่ใจ ที่ใฝ่ส้ม ตามถล่มตามถลุงจนรุ่งริ่ง ทวงบุญคุณว่าเคยหนุนพ่อหุ่นลิง ใครอวดขิงกับด้อมสีอาจมีภัย ให้รู้ไว้ต่อไปใครขัดใจส้ม ส้มจะตามไปหยามถมข่มขู่ไล่ ถึงเป็นลูกคนกันเองไม่เกรงใจ ให้รู้ไว้ประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้ว